กราบสวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวลาวจะมารีวิวถนนเส้นใหม่เนาะที่สร้างสำเร็จและเปิดนำใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมื้อนี้บ่าวลาวได้มีโอกาสได้เข้าตัวเมืองเนาะเพราะว่าปวดขาจะไปฉีดฉีดยาแก้ปวดนั่นเองเนาะก็มีโอกาสได้ผ่านถนนเส้นนี้เนาะ ครั้งแรกเนาะที่ตั้งแต่สร้างมา บ่าวลาวเคยได้ขี่รถผ่านเนาะขี่รถผ่านครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เคยได้ผ่านถนนเส้นนี้ตั้งแต่สร้างเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วเปิดนำใช้นั่นเองเนาะก็มีโอกาสได้ได้ผ่านก็เลยมารีวิวให้พ่อแม่ทุกพี่น้องทุกคนได้รับเบิ่งรับชมไปนำกันนั่นเองเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสามสิบสามเนาะก็ก่อสร้างใหม่เชื่อมต่อพื้นที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเนาะผ่านอำเภอเมืองปราจีนบุรีไปเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขสามสิบสามสายเดิมนั่นเอง อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเนาะ และเปิดนำใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่ามีความสวยงามสะดวกสบายเนาะสร้างขึ้นมาเพื่อ บรรเทาความแออัดหรือว่าแก้ไขความ แออัดบนท้องถนนจากถนนเส้นเดิมนั่นเองเนาะ ตั้งแต่นครนายกหากบินทร์บุรีหรือว่ายาวไปจนถึงสระแก้วพู้นน่ะพี่น้องถนนเส้นเดิมเนาะที่มีความแออัดรถบนท้องถนนมีความหนาแน่นเนาะเฮ็ดให้เกิดการนำใช้ ถือว่ามีความยุ่งยากเนาะเพื่อสร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมาแล้วก็ บรรเทาความแออัดบนท้องถนนคนก็มานำใช้ถนนเส้นนี้เป็นจำนวนหลวงหลายนั่นเองแล้วก็เกิด มีธุรกิจหรือว่า อิหยังขึ้นมาเนาะตามที่เห็นบนทาง ข้างทางสองข้างทางเนาะจะมีแผงไม้เนาะจะมีแผงไม้ที่พ่อแม่ประชาชนได้มาตั้งวางขายเนาะต่อไปก็จะมีตลาดเนาะที่กำลังก่อสร้างเนาะ ตลาด ต้นไม้เนาะแล้วมีตลาดมีของฝากอิหยังมากมายเลยพี่น้องกำลังก่อสร้างเนาะบางคนก็มีที่ติดถนนก็เกิดมาจับจองเนาะเกิดเป็นธุรกิจอิหยังมากมายขึ้นมานั่นเองเนาะแต่ตอนนี้ก็กำลังริเริ่มนั่นแหละเพราะว่าถนนเพิ่งจะสำเร็จเนาะ ต่อไปก็คงมีห้างร้านอิหยังต่างๆมากมาย เกิดขึ้นตามสองข้างทางถนนนั่นเอง บ่าวลาวก็เข้าเข้าตัวเมืองไปฉีดยาแก้ปวดเนาะเพราะว่าปวดขาหลายพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลาวให้เบิ่งให้ชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ถือว่าสร้างได้มาตรฐานมากๆเลยเนาะมีความเรียบหรูนั่นเองเนาะสวยปานกับทางด่วนนั่นเอง ทางด่วนเมืองลาวยังงามบ่เท่าเลย ขับรถสบายเนาะชอบที่สุดก็ถนน เมืองไทยนี่แหละเนาะ เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าคือ อวยแต่ถนนเมืองไทยก็คือเพราะว่ามาอยู่เมืองไทยเนาะที่จริงถ้าไปอยู่ประเทศอื่นก็ จะมีโอกาสอวยประเทศอื่นให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะแต่ว่ามาอยู่เมืองไทยเราเห็นนี่ก็ มันก็อิหยังพี่น้องก็ถือว่าดีได้แหละในสายตาของคนลาวเนาะเนาะเพราะว่า เพราะว่าอิหยังนั่นเอง ถ้าจะคิดว่าเปรียบเทียบน่ะเนาะ มันก็สู้บ่ได้แหละ อันนี้บ่อยากให้เปรียบเทียบเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาตัวเมืองแล้วเนาะ อันนี้เป็นทางรถไฟ ทางรถไฟเนาะพี่น้อง เป็นทางรถไฟเมืองปราจีนบุรี เขาเอิ้น เขาเอิ้นอิหยังเนาะ ตลาดหลังค่าย ตลาดหลัง หลังรถไฟ ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่าวลาวก็จำผิดๆถูกๆอยู่ อันนี้ตัวเมืองเนาะ ตอนเช้าๆก็จะเห็นบรรยากาศเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าเนาะ ไปทำงอกทำงานอิหยังเนี่ย ทำธุระอิหยังต่างๆเนาะ ตอนเช้าๆเนาะ เห็นรถมากมายเนาะ กำลังจะไปฉีดยาอยู่คลินิกพี่น้อง เห็นจะให้ชมบรรยากาศตัวเมืองปราจีนบุรีเนาะ ก็ถือว่าตอนเช้าๆก็ยังบ่หนาแน่นปานใดเนาะ รถโดยยานพาหนะอิหยังต่างๆ ก็ถือว่ายังมีความเบาบางอยู่ อันนี้เป็นตัวเมืองปราจีนบุรีเนาะ ก็ถือว่ามีความอิหยังนะพี่น้อง ตัวเมืองปราจีนบุรีจะบ่ใหญ่ปานใดเด้อ จะสู้กบินทร์บ่ได้เนาะ กบินทร์บุรีจะใหญ่กว่า ตัวเมืองก็จะมีความน้อยๆเนาะ บ่ใหญ่ ตัวเมืองปราจีนบุรีบ่ใหญ่เนาะ ก็จะขี่รถไปชมไปจะเห็นห้างร้านเนาะ ห้างสรรพสินค้าอิหยังต่างๆมากมายเลยเนาะ ตัวเมืองเป็นจุดศูนย์รวม ศูนย์รวมของธุรกิจเนาะ ผู้คนมากมายอิหยังต่างๆเนาะ ในตัวเมืองก็จะเห็นการทำธุรกิจเกิดขึ้นมากมายนั่นเอง ชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ในตัวเมืองเนาะ ถนนก็สวยดีเรียบดีเนาะ ขับสบายเลย ชอบมากๆเลย รถบ่ค่อยเยอะเนาะ ขับรถสบายเลย ช่วงนี้รถจะบ่ค่อยเยอะปานใดเนาะ เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดนั่นเอง บรรยากาศก็สวยงามเนาะ ตัวเมืองก็สะอาดสะอ้านดีพี่น้อง พื้นผิวถนนก็เรียบเลย โอ้ย ชอบมากๆ สะอาด จบงาม ฝนก็จะตกบ่อยๆเนาะ ฝนตกบ่อย ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็จะเห็นน้ำขังเป็นจุดๆเนาะ สวยมากเลยพี่น้อง วิวบรรยากาศสวยมาก อันนี้ก็มาฮอดคลินิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดคลินิกแล้ว ตอนนี้ก็คือออกจากคลินิกแล้วพี่น้องกำลังจะกลับ ทางเส้นนี้เป็นทาง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่ห้าสองพี่น้อง มันจะ อันนี้ว่าเรากลับทางนี้เนาะ ถ้าเป็นแยกก็จะไปโรงพยาบาลอภัยภูเบศรแล้วก็ตรงไปบ้านสร้างเลย นี่เนาะ ตรงไปบ้านสร้างโน้นออกฉะเชิงเทราพู้นแหละ ก็จะเป็นสี่แยกนี่ ในตัวเมืองนี่ถือว่างามหลายปลูกต้นไม้กลางถนนเนาะ มีความร่มรื่นสบายตานี่จะเป็นต้นปีบดอกบานเต็มสะพรั่งเลยพี่น้อง เห็น เห็นการตกแต่งก็ถือว่าสวยงามเนาะ อันนี้บ่ได้อวยเนาะ เว้าจากใจจริงเพราะว่าบ้านเราบ่มี เราเห็นบ้านอื่นสวยงามเราก็เว้าไปตามความเป็นจริงเนาะ ถ้าจะ <laughs> ถ้าจะไปเทียบกับประเทศอื่นก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่รู้ประเทศอื่นเป็นแนวใดเนาะ เห็นแต่ประเทศไทยก็มันสวยในสายตาเราก็ว่าสวย นี่จะเป็นสี่แยกพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้าหลายห้างเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น Home Pro นี่ โลตัสเนาะ Home Pro โลตัสเนาะมาเปิด แล้วต่อไปก็จะเป็นโรบินสันพี่น้อง ถือว่าเส้นนี้รวบรวมห้างสรรพสินค้ามากมายเลยเนาะ แต่ก่อนบ่มีหยังเด้พี่น้อง ถนนเส้นนี้แต่ก่อนบ่มีหยัง พอมีห้างมาเปิดแล้วก็มีหลายอย่างหลายอย่างตามมาเลยเนาะ ห้างใหญ่ๆ ร้านใหญ่ๆเกิดขึ้นว่าร้านอาหารอิหยัง สถานที่ออกกำลังกายอิหยังตามมาเลย นี่จะเป็นโรบินสันพี่น้อง นี่ก็จะมีเครื่องบินเนาะ ชิงช้าสวรรค์ใหญ่โตเลย แต่ช่วงนี้ยังบ่ทันได้เปิดเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนั่นเองเนาะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสามสี่ห้าสองเนาะ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่ห้าสองเนาะ ว่าลาวคือกลับทางนี้เนาะ ตรงไปก็จะเป็นสามแยกพี่น้อง ตรงไป ตรงไป ถ้าเราตรงไปเรื่อยก็จะเป็นไปออกทางวัดสง่างาม แต่ว่าเราเลี้ยวซ้ายเนาะออกทางโคกมะกอก เส้นทางสายประจันตคามเนี่ย โคกมะกอกเนาะไปเข้าทางโคกมะกอก นี่พี่น้องว่าเราเลี้ยวซ้ายเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง